ขายตดออนไลน์ รายได้หลักล้านล้านล้าน สุดแปลกสาวเปิดขายตดในขวดโหล และอยากจะหารายได้เสริมนะคะ ก็ลองทำขายดูนะคะ เผื่อจะขายดีนะคะ แล้วก็ไปสมัครเว็บไซต์ที่สเตฟานีสมัครไว้นะคะ ลองดูค่ะ ไม่เสียหาย อาจจะมีรายได้หลักล้านเหมือนสเตฟานีก็ได้